สวัสดีครับ นี่คือแรงแต่จริงจากคนอ่าน Tik Inspiration ช่องที่ไม่ได้มาเพื่อปลอบใจ แต่มาเพื่อเขย่าหัวใจให้ลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณกำลังท้อ กำลังลังเล หรือกำลังหลงทาง คลิปนี้อาจไม่หวาน แต่จะพูดกับคุณตรงๆ จากใจ พร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย
แรงแต่จริง จ้างวานค่า ถ้าคุณไม่อัปเดตตัวเอง คุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วเคยคิดไหม ว่าคนที่ถูกทิ้งไปแล้ว ใครจะช่วยเขาลุกขึ้นมาใหม่ บางคนไม่มีบ้าน ไม่มีงาน ไม่มีแม้แต่ใครยื่นมือให้ แต่ยังมีที่หนึ่งที่เลือกไม่ปล่อยให้เขาจม ในกรุงเทพมีคนไร้บ้านนับพันนอนข้างถนน ส่วนมากชรา ป่วย พวกเขาไม่ได้ขี้เกียจ แต่สังคมไม่ให้โอกาส ไม่มีใครจ้างงาน ไม่มีใครเชื่อใจ ไม่มีใครยื่นโอกาสให้กลับมา คนเหล่านี้เลยติดอยู่ตรงนั้น เหมือนถูกตัดออกจากระบบ เหมือนถูกตีตราว่าไร้ค่า ทั้งที่จริงๆ พวกเขาแค่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่มูลนิธิกระจกเงาคิดต่าง พวกเขาไม่รอให้ใครมาสงสาร แต่สร้างทางออกที่จับต้องได้ โครงการนี้ชื่อว่า จ้างวานค่า โดยมูลนิธิกระจกเงา มันคือการให้โอกาสคนไร้บ้านได้ทำงานจริง รับค่าจ้างจริง วันละ สามร้อย ถึง ห้าร้อย บาท งานที่เราอาจมองว่าเล็กน้อย เช่น ย้ายของ ล้างบ้าน ตัดหญ้า แต่มันคือการคืนศักดิ์ศรีให้คนที่เคยถูกทิ้ง ลองคิดภาพตาม เมื่อวานเขายังนอนอยู่ข้างทาง หิว ไม่มีใครเห็นค่า วันนี้เขาได้ยกของ ได้ตัดหญ้า ได้ค่าจ้าง ห้าร้อย บาทเต็มมือ เงินไม่ใช่คำตอบทั้งหมด แต่นี่คือการได้พิสูจน์ว่า ฉันยังมีคุณค่า การได้กลับมามีที่ยืน มันต่างจากการให้ทาน มันคือการสร้างโอกาสให้เขายืนด้วยขาของตัวเองอีกครั้ง ทุกวันนี้เราพูดกันเสมอว่า ถ้าไม่อัปเดตตัวเอง เดี๋ยวก็โดนทิ้ง แต่ในความจริง มีคนที่ถูกทิ้งไปแล้ว และไม่มีวันตามทัน ถ้าไม่มีใครยื่นมือ ถ้าเรามองข้ามเขา เรากำลังฆ่าโอกาสของเขาไปตลอดกาล การสร้างสังคมที่แข็งแรงไม่ใช่แค่การดันตัวเองไปข้างหน้า แต่คือต้องกล้าหยุด แล้วดึงคนที่ล้มให้กลับมายืนด้วยกัน อย่าแค่บ่นว่าเศรษฐกิจแย่ อย่าแค่ด่าโชคชะตา มีวิธีที่คุณช่วยได้ง่ายกว่าที่คิด แค่จ้างงานเล็กๆ ผ่านโครงการจ้างวานค่า ขนของ ย้ายบ้าน ตัดหญ้า งานที่คุณอาจไม่อยากทำ แต่มันคือโอกาสของใครบางคนที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เข้าไปที่เพจ จ้างวานค่า โดยมูลนิธิกระจกเงา แล้วคุณจะรู้ว่า การเปลี่ยนสังคมมันเริ่มได้ง่ายกว่าที่คิด